สวัสดีครับแฟนๆช่องลิ้นจี่หน้าสวนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ มาพบกับ Ep สอง นะครับในรายการลิ้นจี่หน้ากินน่ะ แน่ วันนี้เลยฮะวันนี้เป็นดูจากหน้าผมก็พอจะเดาได้นะฮะว่าเป็น เมนูสายป่านะครับผมวันนี้จะเหมือนลงประมาณแบบไปตั้งแคมป์เลยทีเดียวนะฮะ หลักๆวันนี้จะเป็นเนื้อเดี๋ยวมีอะไรไปบ้าง มาตามดูกันได้ ปั๊บมาที่เมนูแรกกันเลยนะครับผม เขาเรียกว่า ซอย ซอยจุนะจ๊ะนี่ เป็น เนื้อดิบๆแต่ว่าเป็นนี้เป็นเนื้อที่แบบค่อนข้างคุณภาพดีมากไม่มีกลิ่นคาวนะครับผม แล้วก็ การกินนะฮะเราจะกินร่วมกับแจ่วขมนะครับผมนะ นี่ เอาเนื้อที่เอาชิ้นชิ้นน่ากิน ขออนุญาตนะจ๊ะ อืม นี่ดงหูหูเนี่ย อืม บอกได้คำเดียว น่ากินอ่ะ เมนูที่สองนะจ๊ะ ภาษาบ้านคอยเอิ้นว่า ก้อยดิบ ก้อยดิบ วิธีการรับทาน หยิบช้อนมาหนึ่งคานนะคะขออนุญาตซูมนะ แหม อันนี้ก็เป็นเนื้อเนื้อเดียวกัน อันนี้เมนูที่เราเลือกใช้นะเป็นเนื้อสันในนะฮะนิ่ม แทบจะละลายในปากเลยทีเดียว นี่ อ่าขออนุญาตเอาเข้าปาก บอกได้คำเดียว อร่อยเอ้ยไม่ใช่น่ากินน่ะ <laughs> เมนูที่สามนะครับผม อันนี้ เป็นก้อยวันอาทิตย์แฮ่ไม่ใช่ก้อยสุกนะครับผมหากันไหมเนี่ยอืม อันนี้นะครับผม เป็นก้อยเมื่อกี้แหละแต่ว่าอันนี้เรามาทำให้สุกนะฮะเดี๋ยวมันลองดูกันว่า จะอร่อยเปล่า นี่
อย่าลืม อย่าลืม
ข้างเคียง อันนี้เป็นใบโหระพานะครับเราจะกินทั้งดอกเลยล้อเล่นไม่ใช่นะฮะ น่ากินนะ ผ่านจากภาคอีสานมาแล้วนะครับผมเรามาถึงภาคใต้กันบ้าง เมนูที่สี่มีชื่อว่า เนื้อ ผัดพริกแกงใต้ ร่อยจังหู้
ขออนุญาตชิม ตักมาเล็กๆหนึ่งชิ้น อย่าลืม อย่าลืม
ใบโหระพาสักหนึ่งใบครับผม แล้วก็มีชิดมาข้างๆ
บอกให้ อันนี้ด้วยแต่ผมไม่กินหรอกผมเผ็ดนะครับผม
เอาแค่นี้พอ น่ากินนะ การจะทำ แจ่ว ให้มีรสชาติดีรสชาติขม และที่สำคัญ ถูกหลักอนามัยต้องนี่เลยครับผม เรามี ดีที่ดีมาก
เรามีดี
ๆเรามีดี ใส่ปุ๊บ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 อร่อยที่สุด น่ากินอ่ะ